ฮัลโหล กูบอกมึงข้างล่าง7507ไม่ใช่หรอ
กูอยู่เนี้ยมากูส่งจี้มึงแล้วสัตว์ ปิดกล่องเล่นมึงด้วย
เร็วๆ เร็วๆไอสัตว์เร็วๆเดี๋ยวคนมันผ่านไปผ่านมามันเห็นตรงนู้นน่ะตรงนี้มันไม่มีอะไรปูนก็ไม่มีมาเร็ว
ไม่ส่งจีวะ
เจ็ดเป็ดตอนแรกกูส่งไปแล้วกูบอก7507ท่าเรือข้างล่างสุด
กูไม่สนหรอกถนนไหนไอ้สัตว์แต่
เฮ้ยเฮียแค่เนี้ย
นี่
<laughs> ไม่คุยคือคุยไม่ใช่เหรอมึงจะมาแอคอะไรที่อะไรมึงจะมาส่งงอนอะไรคุยคือคุยไม่ใช่เหรอ ฮะ
ดูไว้ที่กลางหลังกูอ่ะเผื่อจะนึกเหี้ยอะไรออกเว้ย
<laughs>
เสี่ยวไอ้เหี้ย
ไม่เอาเรื่องนี้ก่อนไอ้เฉิน
เฮ้ยมึงด่ามาทำไมอ่ะ
กูด่ามึงก็ได้ไอ้สัตว์
งง
สองตัว
อย่าเรียกพวกกูเป็นไก่สัตว์
ไม่บอกเป็นเฮีย
อ้าวไอ้ดำ
ไม่เอาหน้าดำ
มึงดูแม่สองตัวได้บังกูว่า
เพื่อน
อ้าว
งานนี้แม่งคุยกันไม่ได้แล้วว่ะ
ไอสัตว์อย่าเรียกพวกกูเป็นนก
ผมปล่อยให้ครูผมเมียทะเลาะไปก่อนแล้วกัน
แม่งไอสัตว์กูไปที่เกาะ ไม่เจอสักหัวไอ้เฮียอย่างล้างแล้วมีช็อตหนึ่ง
ขึ้นเกาะก็ไม่ได้ยินเสียงปืนแล้วอะเงียบจัด
มีช็อตหนึ่งไอ้อ้วนฝากเด็กไปดู เพราะว่าเฮียอะไรมาฟาร์มแล้วกูก็เช็คบัตรประชาชนมันใช่ปะ แล้วมันก็บอกมันเพิ่งเข้ามามันไม่ได้จ่ายเงินให้ดูไว้กูก็เช็คนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จปุ๊บก็เลยปล่อยให้แม่ง
อ๋อ
แป๊บนึงลูกกูโทรมา
โอ้ป๊าป๊าครับ
ฮัลโหลจ๋าว่าไง
พวกคนอื่นถามว่า
วางสายจากลูกมึงเดี๋ยวนี้เลยดำ
พูดไปอะกูไม่ได้ยิน
ไม่เผื่อไว้เฮียเผื่อเมื่อกี้แม่งดำน้ำอยู่เป็นเรื่องอีกไอสัตว์ใครไม่รู้แม่งอาจจะเกาะบันไดอยู่ก็ได้ คือเอาง่ายๆเลย
เหี้ยตรงกลาง
ไอ้เฮียไม่ได้เผื่อมันอยู่บนหลังคาทำไงอ่ะมันมองทะลุแสงลงมาเลยเว้ย
ไปตรงกลางพี่
ว่าเราเลิกคุยกันเถอะว่ะ
ไม่ได้ยินหรอก ถ้าอย่างนี้ผมว่าเราเลิกคุยเถอะ
มึงฟังกูด้วยตอนเนี้ย
กูพูดถูกปะ
ไม่ตอนเนี้ย
ไม่มีสักแก๊งอะมาจ่ายพวกกูเลย
นั่นแหละไอ้เหี้ย
อันนั้นน่ะกูว่าตอนเนี้ยข่าวมันไปทั่วแล้วโดยที่มึงไม่ต้องโพสต์อ่ะเขาก็รู้กันหมดแล้ว
กูจะบอกให้นะ วันนี้ค่าเกาะเนี่ยกูได้แสนกว่า
จากเท่าไหร่
วันละล้าน
มึงดูดิ
เย็ดเป็ด
กูถึงบอกว่าเป็นเพราะ
ไอ้เหี้ย
100% น่ะ
มึงอ่ะ มึงทำไงไปประชุมให้มันหลุดวะ
หายไป 100% น่ะพี่
กูได้เอาต่ำๆเลยก็ต่ำไม่ขี้ๆเลยวันหนึ่งวันไหนอะถ้าแบบว่าขี้ๆเลยนะ800,000
นี่ กู 800,000เหี้ยคือเหี้ยเหี้ยเหรออันนี้คือเหี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ที่เหี้ยคือ800,000
แล้ววันนี้อ่ะ
นี่เฮี้ยกว่า
พีคสุดวันหนึ่งวันหนึ่งอะ2 ล้านอะ วันเนี้ยแสนกว่า
เอางี้ไห
รู้อยู่แล้ว
มคือเดี๋ยวกูจะเริ่มเลยกูจะเริ่มเดี๋ยวนี้เลย
ทำใจไม่คิดถึงมึงไม่ได้
เพราะว่าถ้าสมมติพูดกันตามตรงนะ เอาพูดแบบตรงๆในเรื่องของภาพรวมแก๊งนะแก๊งระหว่างแก๊งนะ
เก็บหมีมึงไปเลยสัตว์
ก็ไม่อยากให้มันยืดเยื้อละกูก็อยากให้เริ่มเลยอะ
มึงไปก่อไอ้อ้วนผัวใหม่มึงเหอะสัตว์
เฮ้ยมึงหยุดประชดก่อนดิ
เอางี้เลยเพื่อน ถ้ามึงอยากทำด้วย มึงเห็นอะไรที่พวกกูได้ผลประโยชน์อ่ะ พวกไม่โอเค
ใช่
มึงลุยเลย
ไม่กูรู้อันนั้นพอเข้าใจแต่ มาพวกมันจะไม่รู้เลยนะมันจะล่ากันมั่วตัวมันจะเละเทะเหมือนเดิมนะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวส่วนของกูเดี๋ยวกูจัดการเอง
ไม่อย่างที่กูบอกอ่ะ เออ
มึงเอาแค่คนของมึงไปจบ
อ๋อ งั้นเราก็เข้าใจตรงกันถูกปะ
อะไรที่มึงจะทำมึงก็เริ่มเลย
ไม่คือเราเข้าใจตรงกันถูกปะ
ใช่ ไม่ต้องห่วงมึงจะทำอะไรมึงทำเลยเพื่อน
เออกูรู้มึงไม่ต้องห่วงกูเข้าใจใช่
โอเคงั้นเท่ากับว่าที่เราเคยคุยกันคือเคลียร์หมดแล้ว
ดังนั้นน่ะมึงทำส่วนของมึงไป
ใช่
มึงทำส่วนของมึงไปแต่ขออย่างเดียวไม่ต้องประชุมเป็นการออกคำสั่งขอแค่นั้นแหละ
อ๋อ รู้เรื่อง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 
มึงประชุมอีกแม่ก็หลุดอีกมึงไม่ต้องประชุมเหี้ยนั้นน่ะมึงออกคำสั่งเลยมึงจะทำเหี้ยอะไรมึงก็ออกคำสั่งเลย
ไม่แล้ว ไม่มึงคิดว่าเราประชุมแค่นี้จะหลุดปะ
เหมือนเดิม
มึงนกพิราบคาบไปแล้วมั้ง
มึงอย่าลืมนะไอ้เหี้ยเฉินมึงยิ่งขี้ลืมไปบางมึงช่วยมันจำด้วย คือตั้งแต่พอเรื่องเกิดปุ๊บใช่ไหมซึ่งกูมั่นใจว่าเราไม่ต้องพูดกันแต่ กูว่าคนในแก๊งโอเวอร์กับคนในดูไว้มันต้องเจอที่เกาะเว้ยแล้วกูมั่นใจว่ามันต้องซัดกัน
ต้อง
คือเราจะล่ากันแค่บนเกาะเท่านั้น
ไม่ดำฟังกูอย่างงี้มึงเริ่มงานมึงไปก่อนเดี๋ยวถ้ามันเดือดร้อนหนักๆเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวกูเรียกโอเวอร์มาคุยเองตามนี้ป่ะ
มึง
ใช่
ตอนนี้ถามกูอ่ะว่ามันเดือดร้อนไหมมันยังไม่เดือดร้อนเลย
ไม่งั้นมึงชนไม่ได้เว้ย
ไม่พี่ที่ผมคิดว่านะก็คือที่ผมจะหมายถึงนะ มองว่าคือถ้าเริ่มไปปุ๊บอะน้องๆพี่ถ้าน้องๆพี่ไม่รู้เรื่องอะน้องๆพี่จะเล่าผมแบบเดือดเว้ย
ใช่ น้องๆ น้องๆมึงไม่รู้เรื่องน้องๆ
ไม่มึงฟังกู
ไม่มึงไงกูพูดไง
น้องๆกูรู้เรื่องหมดแล้ว
พวกกูพูดไปหมดแล้วเหลือแค่ฝั่งมึงเริ่ม
อ๋อ
นั่นเอง
อ๋อ
ไม่งั้นเราทำความเข้าใจกันตรงนี้ก่อนก็คือเราจะล่านแค่บนเกาะซึ่งมันหมายความว่า คนของฝั่งมึงมาคุมเกาะเพื่อที่จะต้องการให้คนที่ฟาร์มจ่ายเงินให้แก๊งมึงเพื่อผลประโยชน์ของมึงส่วนคนของฝั่งกูก็จะขึ้นเกาะเพื่อที่จะไม่ให้เขาจ่ายเงินให้แก๊งมึง เพราะฉะนั้นเราจะล่าแค่ทีเดียวคือบนเกาะ
ตอนเนี้ย เว้ยกูจะบอกให้เว้ยเพื่อนภาพเป็นอย่างนี้เว้ย คือพวกกูตั้งแต่แรกเลยนะมันไม่ได้บังคับให้ใครมาจ่ายถูกปะ
อืม อ่า
ตอนเนี้ยกูไม่รู้ว่ามันไปเอาข่าวจากไหนว่ามึงอ่ะ
อ่า
จะมาตีคนที่จ่ายพวกกูถูกไหม
อ่า
นี่มีคนขึ้นเกาะอยู่แล้วแน่นอน
อ่าเข้าใจ
ตอนเนี้ย อยู่ที่พอยแล้วว่าพวกมึงอ่ะทำกับจะปฏิบัติกับพวกกูยังไง
ไม่ไอ้บังแต่มึงอย่าลืมเรื่องงัดร้าน จะเอายังไง
ถูก
ก็นั่นแหละ
งัดร้านกับจุด10ไปแหละ
ใช่ประเด็นคือมันคือตรงนี้เว้ยบังมันคืองานร้านกับจุด10เว้ย
สองอย่างเนี่ยผมว่าต้องเคลียร์
ไอ้อย่างที่กูบอกมึงอะดำมึงดำเนินการดำเนินแผนมึงไปเถอะ
ใช่ที่กูพูดอย่างเงี้ยมึงอยากทำอะไรเพื่อนทำเลย
กูรู้แต่กูก็ไม่อยากให้ความเสียหายมันเยอะ ถ้าสมมุติพูดเล่นๆนะไอ้หลงหรือใครเจอกันแล้วมันปล้นกันของกันร้านหมดตัวทำไงอะ
ไอ้ก็อย่างที่กูบอกอะว่า คือตอนเนี้ยกูบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่าพวกมึงอะขวางที่งัดร้านอะ ก็เจอกันก็ตีที่งัดร้านไปก่อนเลยแสดงว่าพวกมึงอะจงใจจะมาขัดผลประโยชน์อยู่แล้วบอกว่ามันเป็นแบบนั้น
แล้วปล้นไหม
ฉะนั้นถ้าเกิดเจอกันที่งัดร้านอะ
แล้วปล้นไหมไม่เอาแล้วปล้นไหม
ปล้นหมดตัวอยู่แล้ว
เฮ้ย ไอ้บางตอนแรกเราคุยกันไม่ใช่อย่างงี้ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ฉะนั้นถ้ามึงเจอคนพวกกูอะมึงก็ต้องปล้นหมดตัวเหมือนกันถูกไหม
เอางั้นนะตามนั้นนะ
ไม่ดำถ้ามึงจะให้มันรู้สึกว่าสูญเสียจริงอ่ะมึงก็ต้องเริ่มแบบนั้นแหละ
โอเค
ปัญหาคือทุกคนในแก๊งกูตอนนี้ที่รู้อ่ะก็เพราะว่าพวกมึงอ่ะพูดเรื่องมันหลุด ถ้ามึงไม่หลุดเรื่องว่ามึงจะขึ้นเคลียร์ก่ออ่ะ
ไม่ พี่อย่าใช้คำว่าพวกมึงพี่
มันก็จะไม่มีปัญหา
อย่าใช้คำว่าหลุดอย่าใช้คำว่าหลุดที่พวกกูเลย
อย่าใช้คำว่าพวกมึง อย่าใช้คำว่าพวกผมเลยพี่
เออ
นั่นแหละ
พูดตรงๆ
มันเป็นในพวกไอ้พวกชาวบ้านอ่ะ
นั่นแหละ
อ่าไม่แล้วพวกมึงเป็นมึงไม่มึงสองคนเป็นเหี้ยอะไรมึงสองคนเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
กูไม่ให้ มึงดูมันดิสัตว์
ขอข้าวหน่อยเพื่อน
โอเคงั้นตามนี้
กระเป๋าอะไรเพื่อน
บางอย่าให้มัน
550
ไม่ตอนแรกที่เราคุยกันน่ะคือเราจะปล้นหมดตัวก็จริงแต่เราไม่ปล้นงัด
ไอ้บางถ้ามึงให้มันนะ
จะสลบ
ร้าน
บาง
แล้ว
แต่คือตอนนี้มึงจะปล้นงัดร้านด้วยถูกไหม
ไอ้บางอย่าให้มัน
จะสลบแล้ว
ไอ้บางอย่าให้มันให้มันส่งต่อหน้าเราอย่าให้มัน
ผมว่าแก
ไอ้ผัวมันให้
โอเค
บาง
ไม่ตามนี้
นั่งคุยกันก่อน
มึงเอาสาระก่อนไหม
อย่าให้มัน บางอย่าให้มัน
เอางี้เพื่อนตรงนั้นแหละเราก็
โอเคตามนี้งั้นก็เอางั้นก็คือตามที่เราคุยกันตอนนั้นเลยนะ
ร้านก็เจอกันเลย
ไม่พี่แล้วจุด10อ่ะ
จุด10ใครไวใครได้
ใครไปใครได้
งั้นมึงบอกแก๊งมึงด้วยเดี๋ยวกูบอกแก๊งกูใครไวใครได้
ทำไมตอนแรก ที่
เยอะดิเพื่อน
มึงวางตามแผนที่มึงทำไว้เหอะที่มึงอยากทำอ่ะมึงจัดการเลย
ใช่
กูมีวิธีรับมืออยู่แล้ว
รับมืออีกแล้ว ใจอ่อนงี้เหรออารมณ์แบบว่าเรียกประชุมคุยกูไม่ไหวนะเว้ยงูนี่งานไอสัตว์พวกมึงแม่งด้วย
พูดคำนี้นะไอ้ดำ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยบัง
คุยเป็นคุยไม่ใช่เหรอเพื่อน
มึงห้ามพูดคำว่าใจอ่อนกับ
ไอ้หลงไม่ต้องควักไอ้อ้วนไม่ต้อง
เพื่อนเด็ดขาด
ไม่กล้าหรอกไอ้เหี้ย
ควัก
มาแทงมันแทงนานแล้วไอ้เหี้ย
เอาเด เอา กูไม่พูดเลยด้วย
ถ้าก่อนที่พี่จะแทงกันอ่ะผมพูดตรงๆนะพี่อย่าลืมนะว่าพี่ดำกับพี่หลงทำก็เพราะพวกพี่นะ
เอาไง
เอาเด
พี่คิดเอาเองนะ
เห็นไหมจะสลบแล้วนะ
กูไม่เคยคุกเข่าให้ใครเว้ยเอาเลย
ไม่เคยคุกเข่านี่พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ใช่กูไม่เคยคุกเข่าให้ใคร
กูไม่เคยก็สัตว์มันเลยมา มันเลยมา
แต่เพื่อน กูให้เพื่อนเอาดิ
บังทำไงได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยมันเพื่อนเราด้วยเว้ย
เอาดิ ไอ้หลง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวตำรวจมาชิบหายแล้วไอ้สัตว์ตำรวจมา
ไอ้ มึงจกเหรอไอ้หลง
มึงวะ
กูหิวข้าวก็มึงไม่ให้กูอ่ะ
พี่หลงตำรวจมา พี่หลงตำรวจมา
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยควายเอ้ยสิ้นคิดจริงๆ
ตำรวจมา
แล้วกูมีคา
โอเคโอเค
ไปกินข้าว
บาด้วย
โอเคตามนี้ ย้ายเจอกัน คุยคือคุยเว้ย
ผมว่าเรารีบแยกย้ายนะตำรวจน่าจะมา
ไอ้หลงปะให้รอหลงกินข้าวก่อน
เหี้ยหลงสัตว์
เสียไปแล้วเอ้ย
เอาทำไมวะ ดูได้ป่ะปั๊มไม่แข็ง
ทำอะไรไว้ดำ
ไอ้หลง เซอร์ไพรส์ปะเมื่อกูไปก่อนเลยตอนเนี้ย เอาไงเพื่อน มึงโกหกกู อย่าให้กูเห็นที่นี่อีก